Hello guys สวัสดีทุกคนค่ะ Good afternoon วันนี้ตอนบ่ายนะคะ พวกเราได้ลงพื้นที่สำรวจโบราณสถาน ณ ปราสาทเขาปลายบัด 1 นะคะ เดี๋ยวก็จะไปเขาปลายบัด 2 ตอนนี้เราไม่ได้มากับรถนะคะ เรามาด้วยทางธรรมชาติ เพื่อให้ทุกท่านได้มองเห็นเส้นทางการเดินธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีการปักหลักแล้ว ใครที่ชอบเดินมาดูแบบเห็นสภาพธรรมชาติเนี่ย ท่านก็จะเห็นมีป้ายบอกแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีทางที่รถสามารถขึ้นได้อีกฝั่งหนึ่ง แต่เราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีคณะติดตามมาเยอะ แล้วก็จะเป็นรถตู้ และทีนี้ก็พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเราเดินขึ้นดีกว่า จะได้เห็นภาพแบบสวยๆ วันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อันนี้มีแต่นักปีนเขามืออาชีพนะคะ ก็ค่อนข้างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เดินขึ้นเขาแล้วนะคะ นี่ท่านผู้ชม บรรยากาศของการเดินขึ้นเขา
โอ้ มดแดงไหม มันจะมากัดเสยอยู่ แม่มันไง
ต่อจากปลายบัด 1 แล้วก็จะเป็นปลายบัด 2 ซึ่งเราก็จะไปทางธรรมชาติเหมือนกัน เดินขึ้นภูเขาเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคอยดูนะคะ ก็นักล่าเนาะ ผู้ศึกษาค้นคว้า เราก็มิติใหม่ ทางใหม่ที่เราไม่เคยไป เราก็จะรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกแฮปปี้กับเส้นทางที่เราเดินนะคะ เราก็จะได้ประสบการณ์ดีๆ ว่าเส้นทางหนึ่ง เราเคยเดินลุยไปเพื่อที่จะไปเจอมรดกอันล้ำค่าของบรรพชนที่ได้สร้างสรรค์เอาไว้ในเมื่อ 500 ปีก่อน 800 ปีก่อน 900 ปีก่อน หรือ 1,000 ปีก่อน ตามยุคตามสมัยที่กล่าวขานกันมา ที่ปรากฏในกรมศิลปากรเป็นฉบับเอกสารนะคะ ที่ศึกษาจากศิลา ศึกษาจากลวดลายศิลปะสถาปัตยกรรม ก็จะบอกยุคบอกสมัยได้นะคะ เป็นความชาญฉลาดของมนุษย์ แต่สิ่งที่อาจารย์ต้องการอยากมานำเสนอให้เราเห็นนอกกรอบนะคะ ก็คือการเดินทางของมนุษย์ การสรรสร้างจินตนาการ คติปรัชญาคำสอนการผสมผสาน และเส้นทางการขึ้นเขานะคะ ที่อาจารย์พาทุกท่านมาเดินอยู่ในป่าตรงนี้นะคะ ก็เป็นการศึกษา อีกทริปหนึ่งที่บางท่านนะคะอาจจะหลายท่านเลย ที่อาจจะไม่มีโอกาสได้มาเหมือนอาจารย์ ดังนั้นอาจารย์ก็จะเหมือนมีโอกาสได้ไปลงพื้นที่ไปทริปที่ไหนอะไรอย่างไรแบบไหนนะคะอาจารย์ก็จะพยายามที่จะเก็บบรรยากาศในทุกสถานการณ์ตรงนั้นนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ชื่นชมไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ไปด้วยกันนะคะสาวสวยๆนะคะเดินทางกลางป่าเพื่อนำวิดีโอมาสู่สาธารณชนให้ศึกษาให้เรียนรู้แล้วก็ให้เห็นนะคะว่าโอ้ยังมีเส้นทางนี้ไปอีกนะ ใครที่ชอบในการเดินป่าเหมือนอาจารย์ yasothara ก็ลองไปดูสินะไปอยู่จุดตรงนี้ไปพักตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นภูเขาลูกนี้ไปก็จะเจอแบบนั้นแบบนั้นตามเส้นทางก็จะเห็นของป่าเห็นบรรยากาศที่อยู่ในป่าเนี่ยมากมายเหลือเกินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ราณี yasothara เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ